สบายดีพี่น้องสาวสุริทนทายสบายดีพี่น้องเด้อดบอสุขุสุคนพี่น้องจา้าเมื่อนีสาวสุนินทราพี่น้องไปสอนลูกหัวก,กับทีมงานบาา่าวบอยจ้าสาวเอื้อเมื่อนีสาวสุริมาบ้านบ้านสีเขียวบ้านน้ำมงบ้านหัวหน้าบอยจา้ามาตั้งช่องยูทูปพี่น้องฟ้าใสแล้วก็มาสอนลูกหวกัวสอนปลาเลยครับเดี๋ยวเราไปเบิงน้ำกันเลยพี่น้องวัดศรีใดหรือบไร้สิีมารหรือบ่มาไปกันเลย สวัสดีคุณลุงอ๋อฮะเฮ็ดปวกออกเมื่อนี้สิพากันไปสอนลงหัวกกับหัวหน้าหัวหน้าบอยกับสาวเอื้อยจ้าพี่น้องดอกเดียวเอาวันนี้หน่อยหนะอันเลี้ยวเฮ็ดปวกอ๋อพี่น้องเอาไปใส่แกงหน้าไม้ได้ดอกหนึ่งบะเขาคือบอกแนวไซส์อ่ะ ใช้ทองยางนะหากินเย็นแต่เด็กแต่ดื่นแทไรอื no ้มอขนมปังขนมปังกล้วเส้นไหวกินไอจิ้มกับเส้นแบบช้แรคนสวยแต่ละปีนมาน้าไมมาแล้วก็หัวน้าแลวกตากองสือฟุตอนี่้มี งานสังเกตติสังเกตเห็นอยู er> ่แต ah ่ที ah ah ่แรกคุณค่ะท่านาทว่างน้องนี่ะแม่น้องไงบอแม่เขามาบ้างค่ะมาห้องนเบิกน้องนี่อ้ มันคือหลายแถ่น้องเหรอวะน้องนี่ปล่อยป้าบ่ไรด็อกมันเลิกโพดอมอยานออยางะเพราะว่ามันีทางน้ลงแล้วเนนหมกป้ามันคือน้องใหญ่แห้งแถ่น่ะน้ำก็ไรลลมามากเพืกอนอืม มันก็ออกซอยหน่อยเฮ็ดแถวเลยนะคือว่าแหงๆอันนี้ชัมาสิพากับไปสอนลงหัวพี่น้องเลยมาสอนลงหัวกอย่พี่บ้านน้ำมงพีปวดโพเดโ๋ยวข้าราชการไม่ลงหัวก็เลยพักกันมาสอนอยู่พี่ มีหละหากไปสอนเมื่อหนักก็ไปสอนอยู่เเ้อนหน้าเซาจิวเยาวแลวชิเดรหล่เหมือนเราไปยเยอปน บ่งฮอชไปฉอนนะมันบ่ฮอดอยู่พี่น้องไงนี่ย่างไปพี่น้องเอ้ยฮอดง่ยายดอกขับไ,ไปถือเครื่องมาเด้อเจ้าเกยเป็นคนลงเด้อกลับไอบ้าบางเด้อหาเหล่าบังเฮ็ดน้ำแน่เฮ็ดเราโงกสิออกแถวนี้นัน่น เอาหน้าไปจับมนะหน <'re> <this> ้าเข้าจับเบาเศษดผ้าป้าวี่แห้งแห้งก็ได้พี่น้องเอ้ยกลองก็ได้สั่นลิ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 ลอยู่หัวคิดหัวดวนไปสอนมองเฮาอันลงไปอันเกี่ยวน่ะบ่มึงไปสีแนมมึงเห็ดนี่บ่แจงต้อมาเห็าป้ามันง่าย เขาเลื่อยตัวมนหัวเตี้ยหอนแล้เขาเลื่อยเปรี้ยงแล้วอะไรของวะยังบทันหอดมองสอนพี่น้องเย่างหวัดลงนางหวัดเนาะงหลัดลงพี่เบิ่งเฮ็ดพี่เบิ่งเฮ็ดโอ้ยไอ้ดำตับเป็ดเป็นยังเอิ้ญอ๋อยังไปโทรให้บันได้ให้บันมากินเข่าไม่ใส่นี่แบบนี้มันเอาไปต่อเฮ็ดยังบันกิน ต้มอยู่ออมาอยู่ไดบอกมันบอกเน่หาดำมาเห็ดเน่ออมาอยู่ออในรถนะหลดมาเออบอกรถในเห็นเรามาเน่ไปี่ยไม่ยางไปได้พอไปไปไปเออน้ำ เหรออือเอาเนี่นี่นั่นแม่เฮ็ดปวกน้อยนะสิไลน์นี่นะแบบมองมือถ่ายคลิปเพื่นก็ได้สามาปลูกไว้เฮ็ดก็ได้ออกันนี่นี่มันหกล้ยุ่งบริมีปกตินะชุมห้าย่างเมื่อนเพือนบาเลยโทรให้บันจักเราอยู่ใสโอ้ยบัววยุง นี่ฮอดแล้วพี่น้องนี่หอดน้องแล้วน้องนี่บอน้องนี่เลย เดียวเอาปลาเบิดน้องเลยเหมือนนี่ทพพา <c oughs> ทอไเทปไทยบอลงโทรศัพท์สิปเปีกเยกกระเป๋ากระเป๋าโทรศัพท์ ว่นีล่บ่มีมูมีมาดอกหัวหน้าลงมือเองเลยมือนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิม,มีบอจะหมานบอคนหมาน <c oughs> คนหมานหากินย่างอยู่ทเท,ทิงควายเทบไทยเจ้าก็จะไปย่างหมอนเปื้อนลูกมากแท้มากเ,ากเล่นนํานะ เรามารุ่นกันพี่เนาะว่าหัอนาสิมานสำใดมานสิคะเหตุปัวกันยังไงเลยดอกหนึ่งสิเลือดที่ฮันดีฮันดีว้าวมานแน่นอนอย่าพลาดลูกล่างซะก่อน แตกสุดดปานนิบประมาณเร็จังไดอันนี้นะอันนี้ออมันอยู่เทิง้ีดีๆลายโหอุ้ยอุชงสีลายเถะจิงว่ะเมือนาท่านแยงครับบขาดอุยัดสีอาวเต็มคูแยงบขาดเด้อนี้เด้อนี่นจงใหม่นะคะ นย่างนั้นี่มันก็เอาพปลาเขาาไปมือั่นกบอกใสใสในโอ้ยใสมันเป็นขาไปแล้วโอ้ยแม่เหนียวก็มีเหนียวก็มีเท่เสยเออไม่ขาเลยเก็บเก็บจนไปเลยพวกคนท้ามันมีมืงามบอกนี่มันมีนี่น้องมันเป็นกบน้อยแล้วอะไรขู่เขานะเด้อ่ะแล้วมันจะไปแล้วจ้า ก็บกระปุกแคปลูกเก็บคปกระปุกแล้วลูกเ้อเสื้อเครื่องบ่ได้มาเปลี่ยนได้กระปูก็เอาตูกหัวก็เอา้ยมันไปแล้วนี่ยินดีพี่เนาะแล้วหัวลายถ้าบอกเป็นตะแพงเถอะลูกหัวก็ได้อยุทธต้นขึ้นอาหารนี่โอ้ยเห็ดอุ้ยลุยอยู่ลูกเขียดก็ใหญ่วะลูกเขียดกระใหญ่เอาโลดโอ้ยส่ายอีกหน่อยนี่เบิร์ตเนาะมันจะกลายเป็นกบเด้มีแมงอันนี้มีมีอแมงนางง่ำนี่ แมงนางงามมีก็สิมีแม่นางงามมันมีตัวเพื่องี่ดีเอาเลยอยู่บ้านเฮาบ่มีเด้อเขาสอนในน้องมันเปสิมีแม่นางงามจังได้วยเอาเอามีแมงเขาซานเหมือนนั่นนะเาเร็่งะเพื่ออะไรเนี่ยเรืออาดามอ้ยออย่าเต็ง รอบน,นึงบอกรอบน,นึ่งานี่บอดโมงบนาทีปายมาดามของปายมาดามเลยถ่ายกล้องไหมจถ่ายเลยเอาเร่งรัจัดตอนหอรหอกอันปีนปีทำอีดีหเอาเห็ดยุ่ยนะ ยังมันหลอกโอ้ยเปิน้้วมันจะ่กโอ้ได้ดอกเออก่อลนละยางมาทิมาทิ <c oughs> เหเห็นได้ด้วยเออ เซตยังไงมันไหมมันไหมไมันเสียออกมันบอออกออกบาได้นะต้องมีสิคะเพราะว่ามันเป็นผงอยู่มันบอออกเอาขึ้นมาเก็บทิทงพี่วันเนี้เดี๋ยวเขามานรุนกันพี่น้อง จะมีหรือไม่มีมันไม่เอ้ยใช่แม่งเขาซ่านละโป๊กไวเออเอาแย่งโป๊กไวเป็นเอกลักษณ์หอมเก็บเอาเก็บเอาแล้วโบเห็นพี่น้องไม่บได้หรือโบได้พัากันโป๊กไวเลย รุ่นเป็นรุ่น小小ห้าก็ um, ได้ซ้ำนี่หอมจะน้ำ้เยอะนี่ออกบาแห้วัดไว้งันีโอ้ยเมงเข้าสารค่ะพี่น้องเมงเข้าสารอะหอมเนียวเวลาเขาอ่อมเขายังมันสีหอม อันนี้เป็นพุ่มอยู่ผู้เก็บแมงขาวซานซะก่อนมันขืนตามอันแยงนะเอ้ยเต็มอยู่ในแง่งผู้มันเป็นอะไรมีบ่ในใปกไว้น้ำในมีเมงขาวซานก็ได้บ้านนีบเคือม้มีแมงกับเต่าพรอมนี้ขางหัว เอาข้างหลังวะเขาถ่ายกล่องนะพี่น้องเอ้พูดเห้เพียงดอกได้แต่ผู้จับผู้จับพบบริษัทนั่นบ้านนี้อุ้ยไปไปเลยนะไปไปเลยขี้มีก็สาันว์นะนไปแล้วโอ้ยไปยไไลยแล้วใช่เลยเหนียวกันไล่จะพกดอะไรกัน นตัวแมงละงงามตัวแมงอันนี้น่ะเนี่ยนี่ปีน่ะนะลายลายบ้านเฮาบ้านเฮาบ่มีเลยได้พี่น้องสอนก้อยมาทางนี้ผ่ามีแมงนางงามนี่ตัวใหญ่อาไปเลยนี่ลูกหัวว้าวงามอิลีอีแม่ว่าอยู่ปีแดกเฮามาสอนนะเฮาสอนทั้งประเดี๋ยเธอเอ้ยแต่ปีน่ะบอกอีแม่ว่ายุคือบ่ไปสอนอันลูกหัวอยู่บ้านไอ้ก้อยเนี่ยนะแล้จือเนาะ ปีใดเขาสอนข้ามาแต่ปีใดอีเมลเรายังเืได้อีเมลเราซื้อพวไปสอนเราห่วงบ,บ้านในบอมาก,กินยนย่งาเนีมยนำนำลายลายลายหมงสสนหุ้นเน,นาะเขา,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 าอสอนนใน<อ>ในา้ไหนาไปาเพื่นเพื่อนทอยากมาพนธิดาดยอ,อย่ั้นยยุ่งยานี่่ะ ไปบ่ท่านแม่งขอทานนะบินไปเลยมันสิบ่บินไปอีกวันเลยนะโอ้ยหายอี สองบาทนี้พี่น้องเลยอ๋อน้องนี่เลิกน้องนี่เลิกแสดงหอดปลาพอาไปได้อันนี้น้องที่สองน้องเปแก่ใหญ่หนะพี่น้อ,องเยใหญ่หมองไปถือไปถืออันอนามาเก็บเล็กถ่ายปลาลุงเบิ่งก่อนถ่ายปลาลุงเบิ่งก่อนไปพุ่นเดอ้อบ่ทสัตประลุงเบิ่งก่อนนี่เลยเอาถือแต่เห็ดหอมแต่เห็ดหอมโอ้โหดอกเดียวนี่ก็อิ่มเลย ทิปดอกลึงบ่อยเห็นชามสีแกงมาอยู่ในต้นไม้ต้นเดียวอันนี้นะดอกเดียวนี่ไปเอากระถางไอผู้เท็จให้คือมาไปไปไปเจอหลายบ่็อกลายบ่อกอ้าวชือนะไปใส่แล่นก่อนไปโอเคเลยพี่น้องคะสาวสุดนี้ก็ระได้จบคลิปซัมเนดเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานนีน้มาสอน,น สอดลูกห่วงยู่บ้าน์วานาบอยพี่น้องกับสาวเอ้ยฝากกดไลก็แชร์ก็ติดตามด้วพี่น้องเด้อเจอก,กันคลิปหน้าบ๊ายบาย